เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งเอ่อเป็นปืนตัวสั้นนะครับ แล้วก็ก็ถือว่าเป็นตัวที่ขายดีสุดนะครับ แล้วก็พิเศษก็คือว่ามันติดเลเซอร์ ติดเลเซอร์นะมันมันก็จะมันล้ำหน้านี่ นะแล้วก็ยิงกลางเว็นก็ได้นะครับ ยิงกลางคืนก็ได้ใส่ตัวนี้ก็มันมันสะดวกแล้วแต่เราตั้งเลเซอร์ได้บ่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งคร่าวๆแล้วเพราะว่า มันมันเอ่อจูนยางแล้วจูนเลเซอร์นะครับแล้วผมจะยิงก็ประมาณสิบเมตรนะครับ จากนี้แหละยิงไปนะครับก็ใส่ลูกแก้ว ปกตินะครับปืนตัวนี้ยิงเอ่อลูกเหล็กนะครับแปดมิลสิบมิลนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนลูกแก้วก็สิบสองมิลที่เห็นนี่เป็นสิบหกมิล ตัวลูกแก้วนะครับกลมดีมากแล้วก็ลูกดินนะครับถ้าเกิดนักสายล่างจริงก็ลูกเหล็กหรือว่าเป็นลูกดินจะเหมาะนะครับลูกแก้วได้อยู่นะครับแต่ว่าโอกาสที่ได้ก็อยู่น้ำยางแข็งบ่แข็งถ้ายางธรรมดาก็จะได้แต่ขนนกนะครับอ่ะบ่มีหยังมื้อนี้บอกไปถึงการการกีฬาแล้วกันเดี๋ยวผมจะยิงกระป๋องแล้วกันให้เบิ่งว่ามัน เออตัวสั่นๆกระทัดรัดนะครับตัวนี้ผมทำอยู่ น้ำหนักเบามากหนึ่งกิโลนิดๆนะครับโลหนึ่งขีดนะครับ ช่วงชักบริวัตเดอร์แต่ว่าความยาวโดยรวมนี่ก็หนึ่งร้อยสิบห้านะครับมันหน่อยดีมันกระทัดรัดดียามมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เนี่ยฮะมันมันสะดวกความแรงนะครับอยู่ที่เราตั้งยางแค่นั้นแหละว่าเราจะตึงสักขนาดไหนนะครับอันนี้ก็มัด ใช้สองข้อแรกเหมือนเดิมนะครับขึ้นไกลแล้วก็ดึง เนี่ยดึงมาปึ๊บ เอามาเกาะนะครับ อยู่เฮาอยู่น้ำเฮาเค็งอยู่อยู่ที่เราตึงนะครับใส่ลูกเข้าไปเลยครับบริมีอย่างมากนะครับบ่ค่อยเรื่องมากปืนตัวนี้มันยิงลูกอย่างก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ยิงใส่กล่องกระดาษยิงอะไรก็ได้นะครับเอ่อตัวนี้ผมตั้งมาระยะนึงผมเปิดเลเซอร์แล้วนะครับอย่างเงี้ยเลเซอร์ตัวแสงเขียว น่าจะเห็นนะประมาณนี้แล้วกันนะ นะฮะ นะครับเอ๊ะไหนฮะยิงตามเลเซอร์นะครับเพราะว่ามันสะดวกสบายขึ้นลำนะครับเกาะปุ๊บ ยางอยู่ระดับถือว่าพอดีพอดีนะครับ ซาร่าก็เอ่อซาร่าก็ไว้นะครับแล้วก็ นะครับ โอ้ สายสองเอาขึ้นขึ้นไกลนะครับไกลเป็นไกลเครื่องวงกลมสแตนเลสนะครับ รับน้ำหนักกับโอ้ ไม่มีปัญหาครับอยู่ในชุลุกชุหลามตัวไกลนะครับตัวปืนตัวล่างล้างก็ล่างให้อยู่ในโดน นะครับตัวล่างกับวันไหนนี่ถ้าเกิดว่าไปเจียไปขัดมันก็อยู่ในยี่สิบปีนะครับส่วนมากเขาก็สิไปก่อนหมดแหละ เอายิงคำขำไปนะฮะผมเล็งตามเลเซอร์เอาตัวนี้แหละฮะ นะครับที่มันตั้งนะครับ จูนยางก่อนอันดับแรกนะครับตั้งยางสองข้างให้มันเท่ากัน เอ่อสมมติว่าผมเอ่อเริ่มต้นเอาไปให้ผมก็จะมัดข้างกลางนะครับเขาก็ไปจูนเบิ่งเพิ่มเติมว่ามันเอ๊ะมันแรงไหวไหมเราไหวไหมนะฮะ นะครับว่าเราไหวไหมเราก็ไปตั้งยางให้มันพอดีพอดีนะครับเราก็ยิงมันก็ไปกลางๆหน่อยเออพอกลางปุ๊บเขาไปตั้งเลเซอร์ตามนะครับถ้าเกิดจะเอาเลเซอร์เด้หรือว่าจะติดกล้องนะครับกล้องบ่เหมาะครับถ้าเป็นทรงสั่นทำไมมันไม่เหมาะว่าหนึ่งมันมันมันติดมันติดหน่วยตาปวด กล้องไกลตาปวดมันจะบ่ค่อยเหมาะนะครับมันบ่เป็นกล้องซองทางไกลมันเป็นกล้องเลนส์นะครับ แนะนำก็เป็นเลเซอร์ มีหลายรุ่นตัวเลเซอร์นะครับบ่มีหยังยิง <laughs> ยิงตามเลเซอร์นะครับสะดวกสบายดีอ่ะ นะครับ ปึ๊บ โอ้ผมตั้งวิดีโอไว้นะลืมไปเปิดโหมดไอ้เครื่องบินนะฮะ แต่บ่ยังล้อมึงนะฮะ ผู้เฒ่าคนนึงบอกว่า บ่ต้องไปเร่งโดนนะครับขึ้นปุ๊บยิงเลยนะครับหนึ่งความเมื่อยล้าของคนมันมันจะมีจำกัดของมันแต่ว่าเขาบ่ฮู้ตัวเองนะครับ แต่เชียงคือจังว่าเขามักหลายก็สิอกหักได้หลายอย่างประมาณนั้นคือว่าเขาตั้งโดนเขาก็สิเมื่อยแขนเล็งปุ๊บถือคิดว่าได้ปุ๊บยิงยิงออกไปมันสิติดนิสัยประมาณนั้นละมั้ง นะฮะโอเคผมก็จะประมาณเห็นแบบเพิ่นว่าแล้วกัน สั้นดีครับกระทัดรัดดีนะครับเหมาะกับ สายลาก็ได้นะครับหรือว่า เป็นการกีฬานี่เหมาะสมมากๆนะครับมันมักจะต้องเลเซอร์นี่นะ นะฮะเห็นไหมฮะ ตามตามนั้นเลยนะครับบ่ต้องไปเล็งอย่างมันยุ่งยากนะฮะ มีจักรยานมันก็สิแล่นรถลำบากนะครับทุกมือนี่มันก็คือจังมันมีมอไซค์มันก็สิง่ายขึ้นมันก็คือจังเลเซอร์นั่นแหละ เล็งด้วยตาเปล่ามันยุ่งยากก็เลเซอร์ซอยปุ๊บเนมเห็นเบิดเห็นไหมฮะ เราเห็นนะครับ อืมก็ตามเป้าเลยตามจุด ส่วนวิธีนะครับผมว่ามันวิถีมันแม่นนะครับวิถีไปทรงเดิมนะครับไปที่เดิมนะครับ เว้นแต่ว่าเขาเปลี่ยนลูกเปลี่ยนใส่มันมันก็จะแตกต่างไปบอกว่าลูกเล็กก็เล็กลูกใหญ่ก็ใหญ่ไปบ่คือกันนะครับเขาเขาก็ตั้งเลเซอร์เขาก็ตั้งเฉพาะลูก คือจังเขาหยอกเขาเฉียวยิงเสียเขาก็เอาลูกนั่นๆแค่นั้นเอง ไอ้ตัวนี้นะฮะ โอ้ดังดีครับนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเบิ่งกล้องนิดนึงได้กดก็ละอ่าเว้าแพมอยู่ผู้เดียวนะครับ โอเคมีอยู่นะครับ ประมาณห้านาทีแล้วก็ไว้เนาะ มันม้วนออกมามันก็เลยไว้นะครับ เอาตัวไหนดี ล่างเล็กเอาตัวนี้แหละ <laughs> โอ้ มันดีแต่แต่มือนี้นะครับ ยางพม่านะครับเอ่อยางนี่มันจะต้องคัด มันไม่เป็นสิได้ทุกเส้นเด้ มันต้องคัดแบบว่าให้มันทอกันให้มันเกิงกันนะครับ แต่ละเส้นมันยาวเรามาตัดเครื่องเนี่ยมันจะสองด้านเนี่ยมันจะต้องทอทอนนะครับบางเส้นมันหนาบางนึงมันหนาบางนึงมันบางนะครับยิ่งเพี้ยนนะครับทั้งขวาหนาทั้งซ้ายบางนะปูนออกเลย หาเมตรนี่บางทีได้ออกไปประมาณคืบหนึ่งก็มีออกสองหนึ่งก็มีแล้วแต่ความแข็งนะครับก็ต้องคัดเลือก นะครับถ้าเขา คัดยางให้มันได้ก่อนนะครับหนังรองโอ้ยสุดๆนะครับ พระเอกสุดนี่ต้องหนังรองตัวนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดเขาจะไปยิงแบบสัตว์ใหญ่ๆมันต้องต้องใส่แรงดึงเยอะๆบางคนใส่ข้างละสองเส้นนะครับหนังรองบ่ไหวครับ บ่ไหวมันก็ขาด เอาหนังรองไปก่อนนะครับแห้งคนมันตามได้นะครับเอายางนะครับให้มันแข็งก่อนแล้วก็เอาหนังรองนะครับ โอ้เข่ากลางนะครับ เป่าเริ่มน้อยลงน้อยลงนะครับแล้วก็ พอหนังร้องไหวปุ๊บเขาก็ ไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ของมันเองนะครับเอาลูกยัดเข้านะครับก็สิบกว่าเมตรก็ระยะแข่งขันก็ประมาณนี้นะครับจิตถือเบิดปานนั้นก็สิได้เป็นแชมป์โลกแล้วมั้ง <laughs> แชมป์ประเทศแล้วนะครับบ่ได้บ่ได้แข่งแข่งขันกับเพิ่นเอาตัวไหนดีตัวนี้แล้วกัน นะครับ ผมใช้สีเร่งด่วนจะเพิ่นวานะครับอ่ะขึ้นยานะครับม้วนนี้ได้ผมมาเยอะ ทรงสั้นนะครับบอกราคาเลยก็คืออยู่ที่พันเก้านะครับหนึ่งพันเก้าร้อยบาทตัวแบบนี้แหละนะครับพร้อมยิงแต่ว่าบ่มีเลเซอร์เลเซอร์แยกเลเซอร์สามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยแล้วแต่เลือกแล้วแต่มักตัวที่ผมยิงเป็นตัวท็อปแสงเขียวนะครับ โอ้ติดเจ็บกว่าน้อยบงเด้อ เอาสองเลยเด้อ <laughs> ตายสองจะผมวานะครับผมเล่นของกลางเลยเพราะมันติดกันนะครับแล้วก็ เลเซอร์ก็มีให้เลือกบ่ใส่เลเซอร์มันก็เล็งไล่ไล่เอ่อเล็งตามตามขอบรางไปเรื่อยๆเหมือนที่ผมยิงนะครับ พอดีผมได้เลเซอร์มาก็เลยอยากเอามาแบ่งปันบางหาคนแบบหามาคือผมนะ ถ้าบ่มาเขาก็เล็งตามรางแต่ความที่ยิงถูกใกล้ๆได้ก็เลเซอร์มันจังซี่เลยถ้าเกิดเขาตั้งได้นะครับ สิเมื่อยแล้วบ่เนี่ย นะครับ สิเบิดปะเนาะสิบ่หลับก่อนบ่ถ้าเบิดปุ่นจะยิงถือบ่ถึงนะครับเพราะว่ามัน หนึ่งหนังสติ๊กมือนะผมยิงบ่แม่นนะครับผมก็ยอมรับอยู่นะเพราะว่าอายุสี่สิบแล้วก็ บ่ค่อยได้สูงสิงนะถึงสูงสิงได้มันก็สิยิงบ่แม่นดอกคนบ่แม่นคนบ่คนบ่ใช่นะฮะ นะครับโอ้ ถือว่าได้ถือว่าได้นะครับ แห้งอยู่เด้ ล่าได้นะครับ นกระดับกลางๆเกือบเกือบใหญ่ลงมานะบ่น่าสิรอดได้นะครับแต่ว่าทางนั้นทางนี้อยู่ที่ลูก ลูกเล็กนะครับลูกแก้วก็พอได้ถ้าเกิดบ่ยึดมันเสถียรนี่มันกลมดี ลูกดินอย่างนี้เลยลูกดินจะโอเคกว่านะครับ ลูกดินมันหนักเด้มันนวง เริ่มห่างเริ่มหน่อยนะครับก็บ่ได้ บ่ได้คิดว่ามันฉีดแม่นบ่แม่นหยังก็เอามาเอามาเอ่อแบ่งปันกันนะครับว่าแบ่งปันความรู้กันว่ามันปืนมันเป็นแนวใดมันคือจังกระทัดรัดดีแถมมีฮอตเลเซอร์นะฮะมีขาจับ ตัวนี้ก็จะเป็นง่ามนะฮะ อ่าแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวปืนเนี่ย อันนี้หัวตาเฮ็ดเสร็จเดียวก็มืออื่นก็จะประกอบขัดลงนะครับเอาเหล็กมาใส่เหล็กกับวาไนนะครับเหล็กใส่แล้วก็ใส่ไก่ดัดไก่ยังให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็ตัวแต่ตัวรูปทรงไม้ประดู่นะครับ ลงยูนิเทสลงสีเดี๋ยวมันก็งามขึ้นมาเองทรงก็จะปราดเปรียวหน่อยอ่าประมาณนี้นะครับกระทัดรัดดี คือว่าเขาแบบว่า ลงทุนทีเดียวนะครับอยู่ได้นานนะครับมันก็สิอยู่จนชั่วลูกชั่วหลานหมดแหละครับไม่บ่พังแน่ๆนะครับ ไม่บ่พังแน่ๆแล้วก็ พังในแต่หนังยางหนังร่องอยู่ในโดดแน่ๆนะครับก็อาจจะมีแค่ หนังยางเขาค่อยๆเปลี่ยนผมแถมอะไรชุดหนึ่งนะครับตัวไก่อย่างนี้เลยนะฮะไก่ทนแน่ๆนะครับโอเคไปต่อจังสิถือว่าถือมันน้อยแล้ว เอานี่แหละ โอ้ ดังดีเท่าไหร่ กระเทือนก็สิเอาให้เบิดนะครับจังสิเบิดบ่สองสี่หกเจ็ดนะครับเจ็ดนัด เจ็ดนัดกับสิบสิบสี่บุญว่าจังสิยิงถือเบิด <laughs> บ่มั่นใจนะครับเพราะมันมันมันน้อยมันไกลมันห่างนะครับ เอาขวาแล้วกันนะฮะ นะครับ อยากให้เบิ่งเรื่องเอ่อวิถีนะครับอาจจะฟังภาษาผมอาจจะใช้ภาษาอีสานผสมไปนะเพราะว่ามันก็ เป็นบางมือนะครับเอาภาษาอีสานแน่นะครับ <laughs> เพราะว่าไทยก็บ่ค่อยแข็งน้ำเพิ่นนะครับ ประมาณนี้นะฮะไปละหานี่แล้วกัน โอ้ แม่นเท่าไหร่ <laughs> ลำพุงเลยครับแต่มันถือค่อยๆดอกมันกระเด้งนะ อยากให้ดีก็คือนะครับถ้าเกิดมีลูกหลานนะครับซื้อไปฟงไปฝากหรือว่าเขายิงเองนะครับใส่แว่นตาบ้างก็ดีที่ผมใส่เพราะหนึ่งครับแล้วก็ต้องป้องกันนะครับเรื่องยางเก่าบ้างหรืออย่างกระดงกระเด็นกระเด็นนะฮะ หลายๆอย่างที่เอาหัวเขาก็ป้องกันแค่นั้นแหละนะฮะใส่แว่นตาไป นะฮะ เนี่ยก็จะเบิดนะครับ ว่าเป็นจะไปแข่งขันก็เป็นแต่ฮะ <laughs> ว่าไปอยังไงแหละครับเขาฝีมือบ่หอดแต่ก็บ่เคยไปแข่งก็เพิ่นครับหัวแต่มาเฮ็ดปืนบ่ทันโดนนะครับแต่ว่า ของผมมันนี่ถือว่าเป็นแนวใหม่นะครับแนวใหม่ก็คือว่าเอาเหล็กกับวันนั้นมาใส่นะครับตัวพันท้ายกับแนวแบบยาวแนวสั้นแนวเราตะลูกค้านะครับมันเล่นง่ายขึ้น แล้วก็ทำทุกอย่างเฮ็ดยางเฮ็ดหนังรองมาใหม่เบิดเลยมันมันอยู่แหวกแนวเพิ่นออกมาเลย หนังรองได้เขาบอกก่อนนะครับถ้าบ่มีตัวดีเจ้าก็ศิลาหลังได้บอกต้องมาต้องเป็นตัวนี้แหละ เอาตัวดีๆพูดแล้วกัน นะครับป้า ม่วนดีเด้ฝึกสมองนะครับแล้วก็ทำที่กั้นนะครับถ้าเกิดห้อยเด็กน้อยเลยนะครับนึงก็เอาแว่นตานะครับสั่งทั้งเน็ต แว่นตาสายยี่สิบบาทนะครับให้ให้เด็กน้อยเล่นจะได้บ่อันตรายนะครับแล้วก็ ทำที่กั้นนะลูกเขาจะได้บ่เปลืองนะครับ กับผมบ่ได้ได้เต็มหน้าได้เนี่ยส่องไฟกลางคืนตาเหลี่ยมม่วงๆรถ <laughs> ว่าแม่นไอ้ตากบหรือจักกบจักอยู่ไสเหรอแนมบ่เห็นนะครับมันหลายโพด ใส่เลเซอร์นะฮะเลเซอร์ตัวท็อปแสงเขียวนะครับฐานชาร์จมีที่ชาร์จให้นะครับครบ ก็สิได้สอดแจ้งหมดแล้วเลเซอร์นะครับ เปิดหลายมันก็ตาแล้วได้ถ้าเกิดเขาซองจะได้เขาต้องปิดก็เปิดปิดก็แค่นั้นเองนะฮะ นะครับ ว้า ได้ปานนั้นเลยตัวนี้คิดว่าสิบ่ได้ยิงเบิดเด้ มันเลยเทิร์นครับดึงย่างนะครับเอ่อดึงดึงกองมานะฮะดึงปึ๊บแล้วมาเกาะไว้ไว้ เอามือซ้ายนี่จับข้างล่างไว้นะครับมีมันจะมีไอ้ตัวเขาเอิ้นอหย่างลืมแล้วนะฮะดึงมาไว้แล้วก็มาเกาะนะครับ กระโจมมือเออพันธสั่นสั้นแล้วทำไมถึงยิงแม่นจังเลยอ่ามันคำถามนี่มานะครับเนื่องต้องแนบแก้มนะฮะ ถ้าเกิดบ่แนบนะครับ <laughs> ผมยิงว่าถือได้ยังเสียเอาผมจะลองยิงไม่ได้ฮะผมยิงถือผมจะบ่แนบแก้มนะครับผมจะเอาจับลอยๆคือจังชาวบ้าน ผมจิตั้งใจยิงเนี่ย โอ้จังไรยิงถืออีก <laughs> เอ่อให้ดีนะครับให้เฮาแนบแนบแก้มนะครับคือจังรถยนต์อ่ะแต่ศูนย์หลังมันจะต้องนิ่งไว้ก่อนนะครับเลี้ยวตอนพอรอหน้ารอหน้าอันนี้คือรอหลังจะต้องนิ่งนะครับ จะต้องแนบแก้มแบบนี้ฮะนะฮะ แนบแนบปุ๊บอย่าเอาปืนแนบด้วยครับห้าย้ำแข็งฮะมันดีดเอา นะครับเขาก็เอาตัวนี้แนบ เอ่อประมาณนี้บ่ฮะประมาณเนี้ย แนบเขาก็ดึงออก นะครับบ่เห็นส่วนนี้มันโดนหน้าเขาหนึ่งว่ามันนิ่งนะครับนิ่งแล้วก็ มันมันกระทันรัดนะครับเวลาขึ้นมอเตอร์ไซค์เวลาพกพาอย่างต่างๆนะครับ มันก็เลยง่าย ส่วนนี้เขาก็ตั้งมันวิธีมันแม่นอยู่แล้วอยู่ที่เราแบบว่า อยู่ที่ศูนย์แหละเอานิ่งแบบที่ผมบอกถ้าเป็นพันหายาวเลยมันก็ง่ายขึ้นแนบไล่ปุ๊บมันก็นิ่งแม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็มาคุยกันเรื่องแบบว่าตัวสั่นแค่นั้นเอง เบิดแล้วเดี๋ยวยิงจะสิยิงอีหยังบ่นี่ ล่นเบิด <laughs> น่าจะหลายเติบอยู่เด้นะครับน่าจะสามสิบกว่าเป้ามั้งที่ผมยิงนะครับผิดอยู่ที่นึงนะครับ อ่ะก็จะมีผิดแน่นะครับแต่สิ่งยิงอย่างก็ใส่ลูกนะครับใส่ลูก ความแรงนะครับแรงนะแรงแรงกว่าหนังสติ๊กมือนะครับเพราะว่าแล้วมันดึงดึงยาวผมนะครับ แล้วเราก็ยังสามารถใช้แรงมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เอายิงอันนี้แล้วกัน นะฮะเอายิงออกไปก่อนนะครับเลเซอร์นะครับ เอ่อตัวหนังรองนะครับผมมัดอันนี้ไว้บนเนี่ยใจบอท่านได้ทดสอบนะครับ ผมมาฉีดทดสอบเรื่องเอ่อความแรงความตึงเนี่ยมันมันมันจะรับน้ำหนักได้กี่โลอะไรประมาณนี้จะดึงแบบว่าใช้น้ำหนักห้อยห้อยโหนแรงต่างอันนี้เป็นตัวหนังรอง กำลังทำอยู่ก็จะทำให้ดูนะครับก็คือหนังรองตัวนี้ที่ใช้อยู่นะครับ ลูกค้าที่จะไปยิงเอ่อสัตว์ใหญ่ๆนะครับ เอาแบบสัตว์ที่มันถูกกฎหมายแล้วกันนะครับจากอีกอย่างละบรูนะ ใส่ข้างละสองเส้นได้นะครับก็เอาเอายางพม่าเนี่ยใส่ด้านนี้เข้ารูเดียวนี่บอกผมนะเดี๋ยวมันทำให้ผมมีอุปกรณ์ที่แทงให้ถ้าไปแทงเองน่าจะยาก นะครับใส่รูเดียวเลยนะครับอันนี้สองเส้นนี้สองเส้นก็เป็นสี่นะครับแต่ว่าขึ้นมือเดียวไม่ได้ต้องต้องดึงสองมือนะครับ ดึงปุ๊บเอ่อแล้วก็ใส่ลูกเหล็กเข้าไปแค่นั้นเองทะลุนะครับ ก็เพราะมันแห้งมากแรงมากนะครับแค่นั้นเองแต่ว่าความแม่นจะลดลง ตัวทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับความ balance นะครับอยู่น้ำหนังรองแน่อันนี้แน่นะครับแค่นั้นเองมันก็ คำว่าจัดจังไหนมันก็ยิ่งถึกนะครับแต่ว่าเอาเอาให้มันอยู่แค่นั้นเองเอาง่ายๆเรียบง่ายก็ประมาณนี้นะครับ สนใจทักมานะครับในไลน์ผมในเบอร์โทรผมโทรนะครับโทรผมอาจจะไม่ได้รับอาจจะตั้งสายให้คนอื่นรับนะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง สี่ สามนะฮะ ห้า ศูนย์ แปด เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ด้านบนนะครับอาจจะเป็น YouTube นะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าเป็น Facebook ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับก็ประมาณนี้นะครับมื้อนี้ หุนหวยนะครับจริงๆบ่ค่อยสิมาถ่ายทำอะไรมื้อนี้หน้างอมมาแล้ว <laughs> นะก็เลยบอกว่าอยากจะยิงไงเบิ่งว่าปืนสั้นๆเนี่ยมันบ่ต้องยาวดอกครับมันอยู่ที่อยู่ที่เราตึงยาง คุณพี่ไหวไหมไหวมัดเข้าไปอีกสักนิ้วหนึ่งนี่นิ้วนึงก็ขึ้นสั้นแล้วครับนะฮะมือสั่นเพราะวันคนบริกินเข่านะครับแค่นั้นเองขึ้นไกลปุ๊บนะครับดึงดึงใช้สองนิ้วข้อแรกนะครับข้อแรกดึงมาแรงๆจับข้างล่างไม่ให้มันโหนขึ้นนะปุ๊บเรามาเกาะ เสร็จแล้วมาจัดระเบียบนะครับอ่าให้มันเท่าๆกัน มันมันจะได้ balance นะฮะใส่ลูกนะครับแค่นั้นแหละจะลูกดินลูกแก้วลูกเหล็กนะครับได้หมดนะครับลูกตั้งแต่หกมิลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหกมิลแปดมิลสิบมิลนะครับที่ผมใส่อยู่เป็นสิบหกมิล ใส่ลูกดินก็ประมาณยี่สิบมิลลูกดินลูกที่เขาปั้น แล้วก็เป็นพวกลูกที่เขายิงไล่นกแรงต่างลูกปิงปองนะฮะเอาไว้ไล่นกใส่ปุ๊บก็ยิงเขาชิบอมือได้มันอันตรายนะครับแต่ว่าก็ต้องมีคนหนึ่งจุดหรือว่าเราจุดเองปุ๊บเราก็ยิงก็ได้นะครับมันมันก็สะดวกแล้วก็เปิดเลเซอร์เห็นไหมฮะ ว่าไว้เถอะเนาะบอกกันนี่สิวายละนะครับมันเนี่ยเป่าแย้มๆก็ชิยิงถึงแล้วเนี่ยนะเอายิงแบบนี้ก็ชิได้ <laughs> เพราะว่าหนึ่งมันมันอยู่ที่เลเซอร์นะ ว่าอยู่นำเลเซอร์ ไม่ต้องหลับตาข้างหนึ่งนะครับแนมสองตาเดียวชัดๆนี่แหละนะครับส่องนกมันก็จิตแนมง่าย โอเคนะครับผมเดี๋ยวลงมาโทรที่ไว้ให้นะครับขอบพระคุณครับ จักเห็นบ่เห็นว่าไปอยู่ผู้เดียวเนี่ยโอ้หลายเถอะขอบพระคุณครับขอบคุณครับนะฮะ